เช้านี้สวีเดนจุบจุบจุบจับจุบจวบเมื่อวานเมื่อก่อนนี่หิมะเต็มอายะมื้อนี้หิมะแห้งเมื่อวานเออเมื่อก่อนมื้อฮือฟังสามมื้อที่แล้วหิมะเต็มอายะอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนกับเมื่อวานกับมื้อนี้หิมะมันละลายไปแล้วมันก็เป็นมันบ่ใครมีหิมะหลายค่ะพี่น้องอยู่แถวภาคเหนือหม่องข่อยไปสกูตเตอร์เพราะมันจังแม่นแถวสต็อกโฮล์มนี่บ่ใครมีใครแน่อยู่อยู่ใครแน่อยู่เด็ผัวอยู่สต็อกโฮล์มถ้าบ่ได้ผัวอยู่ภาคเหนือโอ้ยก็สิพ้อแต่หิมะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่รถป๊าป๊าก็สิพ้อตั้งแต่หิมะแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้องอยู่คนไทยอยู่สวีเดนพวกเจ้าอยู่ภาคเหนือก็สิพ้อหิมะเนาะเฮ้เฮ้
Hej hej.
<laughs> ทักทายกันฝรั่งเห็นกันก็เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะติดให้มันติดปากได้ค่ะเฮาเฮาเฮาคนไทยกันเฮาเห็นกันเฮาก็ต้องสวัสดีค่ะได้ข่อยสวัสดีค่ะได้อยู่เมืองไทยข่อยก็สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเด้พี่น้องอยู่นี่ข่อยเห็นคนข่อยก็สวัสดีจ้าเด้ผู้ลางคนเว้าก็เว้าอีหลีเนาะคนไทยผู้ลางคนนี่อันอยู่คนไทยผู้ลางคนพ้อกันบ่อยากถามกันเด้ข่อยข่อยสวัสดีค่ะห้างแจ้ข่อยก็บ่อยากทักทายอีหลีแล้วเอาเอาโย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 ซุ้มซุ้มมันก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่าแต่ข่อยหมายความว่าอ๋อแต่ข่อยหมายความว่าเห็นกันจังซี้แทนแทนที่สิสวัสดีค่ะสิอีหยังเนาะเฮาสวัสดีค่ะข่อยสวัสดีค่ะบัดนี้ข่อยบ่ได้อ่อนซ้อนเนาะตั้งแต่สิสิสิทักทายบ่ทักทายคนไทยผู้ลางคนย้านแต่ฮู้จักกับเฮาย้านตั้งแต่อันผู้ใดสิไปกินข่อยข่อยเลยว่าเว้ากับหมู่เนาะจักสิไปย้านผู้ใดไปขอเขาเขาขอเขาเจ้ากินเนาะยายเขาทักทายก็เฮ็ดก็เฮ็ดหน้าคือจังอั่นบ่อยากทักเขาบ่อยากอิหยังซี้แหมโอ๊ยบ่มีผู้ใดบ่อ่อนซ้อนอยากทักเจ้าดอกอยากบอกว่าอันมารยาทตามสังคมน่ะมาอยู่เมืองนอกมาอยู่ประเทศสวีเดนขนาดคนฝรั่งแท้ๆเขาเห็นเฮาเขาก็เฮ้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 ก็คือจบเฮาเป็นคนไทยกันเฮาสวัสดีค่ะกันก็คือจบคุณไม่ต้องเอานิสัยคนไทยมาใช้ในสวีเดนอยากบอกเขาว่าจังซี่แหมคนไทยก็คือเฮ็ดทักทายแล้วย้านฮู้ย้านฮู้จักเจ้าของย้านเขารู้จักเจ้าของอันย้านเขาไปขอกินข้าวอยู่บ้านบ่ซั่นเด้ข่อยเลยอยากบอกว่าเฮามาอยู่เมืองนอกเฮาก็ต้องสวัสดีค่ะเฮ็ดนิสัยคือฝรั่งเลยฝรั่งเขาบ่รู้จักเขาเขาก็สวัสดีค่ะเขาก็คือจบแค่นั้นเขาไม่ได้ถึงไม่รู้จักกันเราไม่ได้คบกันไม่รู้จักกันเลยเขาก็เฮ้เฮ้กันจบโอ้ยคนไทยกันแท้ๆพ้อกันเฮา say hello กันเชิดอยู่นอพนาโอ้ยหาแกกดักเลย <laughs> ก็เลยอยากหัว ผู้ลางคนได้อค่ะว่าผู้ลางคนผู้ลางคนต้องคิดใหม่แล้วเด้ค่ะพี่น้องต้องเขาต้องคิดใหม่แล้วว่าเขามาอยู่เมืองนอกเออพูดน่ะลูกข่อยเห็นบ่น้องหนูนาเฮ้เฮ้กับคุณลุงเขาก็เฮ้เฮ้กับเขาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
อืมบ่แม่นว่าเฮ้เฮ้แล้วกูจะต้องรู้จักมึงเด้พี่น้องเฮ้เฮ้แล้วก็คือจบอันนี้เป็นมารยาทของฝรั่งใช่ไหมคะ เราเป็นคนไทยเรามาอยู่เมืองนอก เราก็ต้องทำตามเขาถึงเราเป็นคนไทยเจอกัน เราก็ต้องสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคือจบไม่จำเป็นต้องรู้จักกัน โอเคป้าป้าจับจับจบจบ <laughs> ใช่ไหมน้องหนูนาอืมอืม
Viking.
อ๋ออันนี้ไม่ได้ว่านะใครนะคะ ฟังให้ดีนะคะ เราค่อยความความหมายของค่อยคือ
Viking, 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 Viking,
เออ ความหมายก็คือเรามาอยู่เมืองนอก
Viking, Viking, Viking,
อะไรคะลูก เรามาอยู่เมืองนอก ฝรั่งแท้ๆซึ่งเขาไม่ใช่คนไทยเขาเห็นเราเราเห็นเขาเราก็ say hello สวัสดีค่ะ ก็คือเฮ้เฮ้แค่นั้นก็คือไม่จำเป็นต้องรู้จักกันเขาก็เฮ้เฮ้กัน สวัสดีนั่นแหละค่ะ แล้วทำไมเราเป็นคนไทยเราเจอกัน พอเราสวัสดีกันปุ๊บทำไมเขาไม่ตอบรับว่าสวัสดีจ้า ก็คือจบไม่จำเป็นต้องทักทายรู้จักกันถึงบ้านกันเลยค่ะ เราต้องเป็นอย่างนั้น นี่แหละค่ะที่ที่ข่อยความหมายของข่อยก็แล้วแต่เลยค่ะข่อยบ่ได้บังคับผู้ใดแต่ความหมายข่อยเว้าให้ เห็นมุมมองของของฝรั่งกับคน ที่เขาไม่รู้จักเขาก็เฮเฮ
Mommy,
โอเคค่ะลูก
Mommy,
โอ้
Mommy.
โอเค โอเค